สวัสดีค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
ป๊าด มื้อนี้เป็นหยังคือเป็นสีแปนๆ จังซี่ล่ะเจ๊
เมี้ยนใหม่ เมี้ยนใหม่มันหก
เบิ่งค่ะผู้ชม ครัวมาลงโป่งเปงเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ตาวินว่า อันนั้นอยู่เบิดมื้อว่าซั่น เพิ่งอยู่เบิดมื้อว่าซั่น
มันปิวลงจะแห้ง
ค่ะ ท่านผู้ชม มื้อนี้แม่หมูจะพามาถามเจ๊ลอตเตอรี่จากนครพนม เพิ่นให้มาแล้วบ่เจ๊ ตัวสุดท้าย
มาวังกับเขามานี่พอดี เจ๊ก็เลยมาเบิ่งครัวคือว่าตาวินโทรไปบอกมันปิว ว่าจะปิวตรงไหนมันอยู่ที่เก่า
ค่ะ เอาไปซั่น บ่าวเฒ่าว่า ไปเอิ้นเจ๊ดูว่าซั่น
ค่ะ
เจ๊เพิ่นมาหรือยังว่าซั่น เพิ่นว่า จากนครพนมมาหรือยัง มาแล้วค่ะผู้ชม ไปฟังไปชมนำกันอยู่บ้านบ่าวเฒ่าพุ้นละ เอา ไปค่ะผู้ชม ตามเจ๊ลอตเตอรี่ไปเลย ป๊าด มื้อนี้คือเฮ็ดทรงผมคือสาวส่ำน้อยแท้เจ๊
เอาเฮ็ดไปแปลกๆ จักจั่นล่ะ อยู่ซื่อๆ มันฮ้อน
แม่นบ่เจ๊
มื้อนี้มันฮ้อน มันฮ้อน
อุ๊ย อากาศบ้านเราร้อนแล้วเนาะเจ๊เนาะ หมดหนาวแล้ว เอ้า คันว่าฮ้อนคือใส่เสื้อกันหนาวอยู่
เอ้า ใส่แล้วมันเย็นแหม
บ่ โอ้ กะซั่นก็สิได้ใส่เสื้อกันหนาวคือกันล่ะ เพื่อมันสิเย็น พุ้นน่ะ บ่าวเฒ่าถ่าอยู่พุ้น
เข้าบ้านพอดี บ่าวเฒ่าก็โทรเอิ้นพอดี
มาสิ มาสิ เอาบ่ เพื่อนบ่าวเฒ่ากำลังมาพอดี
<laughs>
เอา นั่งเจ๊นั่ง เปิดพัดลมให้แล้วล่ะ
เย็นอยู่ แม่หมูว่าฮ้อนคือใส่เสื้อกันยาว มันแม่น ลางมื้อก็อยากใส่ ลางมื้อก็บ่อยากใส่
อบผิวบ่หรือจังใด
นิดๆ มันก็แหลกคือเก่านั่นล่ะ
อากาศคือฮ้อน
อย่าซูมใกล้
แต่ว่าเปิดพัดลมให้เลยเด้
เย็นหน่อยนึง
อากาศก็ฮ้อนแหละเด้ หนาวจังใดคือได้ไอ้ถือหยังซับเหงื่ออยู่นั่นน่ะ
ฮ้อน บ่ไหว
สวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดียามแลงเด้อ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งเข้ามาบ่เจ๊
หัวตะเขาเฮียน
เพิ่งเข้ามาบ้าน <laughs> เอา นัก FC ก็รอ นับกระถามกันเข้ามาหลาย อุ้ย แต่มันฮ้อนนำเจ๊ พี่น้องเอ้ย เห็นใส่เสื้อไหม
บ่
บ่าวเฒ่ารถฮ้อนนำ
เปิดระบบ มันเป็นน้ำมือ
เอา นะครับ จากนครพนมนะครับ เพิ่นให้มาแล้วตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ เพิ่นให้ตัวใดมาก็เจ๊ที่ให้มาต่องวด
7 กับ 9
7 กับ 9
7 กับ 9 บ่าวเฒ่าคือสิมักอยู่ดอกเด้
ถืกใจอยู่เด้ มักอยู่เพราะว่าเด่นเพิ่นเดินดีไหมเจ๊
แม่น
เด่นเพิ่นเดินดีไหม
ตัวสุดท้ายแฮงสิมักแฮง
เอ้ย หยังคือว่าจะมักแฮงหยังก็เจ๊ อันไหนก็เจ๊
มันเร้าใจเจ๊ มันล่อตาล่อใจมาแต่ละงวด มันเป็นที่
เอา ถืกใจเจ๊ ใส่เจ๊ยืนขึ้นเบิ่งดู คือได้ใส่แฟชั่นใส่ไอ้
เอายืนมันสิบ่น่าเกลียด เพราะว่าเจ๊ก็มักจังซี่
ใส่ยืนให้ FC มันเบิ่งดูแฟชั่น โอ้ ลุก ลุกพี่น้อง ลุกเจ๊
แล้วแต่อารมณ์
ลุก พุ่นน่ะ เอ้า ก็ปานวัยรุ่นตลอดเนาะเจ๊เนาะ สดใส
ว่ามันสาว 15 ปีเนาะ
เอา เจ๊ เอา นั่ง นั่งพี่น้อง นั่ง
โทรปุ๊บ ดนใจเจ๊ปั๊บ แต่ว่า FC ก็จะ มันเป็นตัวที่ของเจ๊มัก
บื้อ พี่น้อง
เจ๊ก็ว่า อุ้ย อยากไปเว้าอีก
มักอีกแล้ว
มักอีกแล้ว
มักอีกแล้ว คือเป็นตะมั่นใจน้องหมดเลยเนาะเจเนาะ
เพิ่นก็ว่า คักอยู่
ตัวไหนล่ะที่เพิ่นให้มาอีกตัวหนึ่ง
0
0
0
เพิ่นให้7ให้9มาละให้0จับคู่ตัวไหนล่ะเจ
30 50 60
30 50 60
มันโดนใจเจ้แหม
โดนใจเจ
เจ้แบบมึงบ่าวเฒ่าต้องมักนำแน่นอนเลย
คือโดนใจคักโดนใจแน่ละพี่น้องเอ้ยอันนี้เจนะเจ
อุ้ย อย่าลืมสามตัวเด้อบ่าวเฒ่า
สามตัว
790
790
แม่น
โอ้เพิ่นจะจับตัวเด่นเพิ่นเลยเนาะ เอางามนี่เจ ผมมักชุดสามตัวนี้นี่เจ
ขนาดเจ้ขับรถมา ตัวไหนล่ะ เจ้ก็ว่า อุ้ย เจ้ 0 เพิ่นว่าสิ ว้าย มันมาข่อยมักแถวนั้น เขาเจ้าจนเหลียวเบิ่งเจ้ขับรถมาแหม เขาว่าอีนี่มันเป็นอีหยัง ยายอันนี้เป็นหยัง
มัน
มันโดนใจ
มันถืกใจที่เจ
มันโดนใจเจ้ เจ้ก็ ฮะ
ผมมักสามตัวอยู่ที่ 790 ไหมเจ
มักอยู่บ่
มักสามตัว ลอตเตอรี่เจเหลือบ่บุนี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่ ฮะ
บ่มี
บ่มีแล้ว
บ่มี
90 09 บ่มีแล้ว อ้าว พี่น้อง คือถูกใจ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ หลัก 7 เพิ่นก็ให้มาแล้วนะเจเนาะ
ค่ะ 70 71 75 วงกลมที่
หลัก 7
71
70 71 75
แม่น 90 95 97 วงกลมที่ 97
90 95 97 ต่อเพิ่นเน้น
ฮะ
เน้น 7 กับ 9 คือเก่าบ่
7 กับ 9 คือเก่า
0 มาทีหลังนี่เป็นตัวรอง
ตัวรอง
แต่เพิ่นให้เน้นคือ 7 กับ 9
7 กับ 9 คือเก่า
7 กับ 9 คือเก่า
แต่ว่ามันโดนใจเจ้ตรง 0 นี่นะ จับคู่นี่ก็ฮ้อง คนเดียวเบิ่งว่าจันเนาะ ว่ายายนี่เป็นอีหยังวะ
30
มันโดนใจแม่หมู
30 50 60 0 นี่เพิ่นเน้นตัวใด เพิ่นวงตัวใด
เฮ้อ บาดนี่
เออ
ตัวใดเนาะ
เออ
เอารุ่น
ตัวใดเลยเจ
คือ 0 คือจะ 0 หยัง เอาให้บ่าวเฒ่าไทย
มี 30 มี 50 มี 60 จะว่าแม่น 50 จะว่าแม่น 50 บ่
แม่น แม่น ขนาดไทยยังถืก
ถืกคักๆ งวดนี้เจ้
50 บ่าวเฒ่า
เออ
50 ตัวเน้นเลยตัวเน้นหลัก
ตัวเน้นเลย
0 ค่ะ จะว่าให้ทายหั่นล่ะ จะมาถืกเป๊ะแท้บัดนี้
ให้เน้นหลัก 0
ปานนัดกันไว้เว้ย
50
มักนำบ่
เพิ่นเน้น 50 เด้อพี่น้องเด้อ 50 ก็ตรงกับความฝันบ่าวเฒ่าแล้วพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าว่าอย่าลืมสามตัว 790
790
จ้ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่นหยัง
ฮ้อนบ่เจ๊
บ่ ป๊าด บ่าวเฒ่าเปิดประตูอันนี้ไว้มันก็เย็น
เบิ่งดูเอฟซี จนเหี่ยหน้าผากย่อย <laughs> เจ๊มันฮ้อน
ฮ้อนอยู่
ฮ้อนแฮงเนาะ
มันก็เย็นในตัวแม่ แม่หมู เฮาบ่อันนั้น
โอ้ย ก็เป็นตาเย็นโพดดอกเจ๊ เบิ่งเสื้อกันหนาวเจ๊แหน่ แต่ก็แปลกเจ๊นั่น หนาวแต่เทิงๆ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่หนาว <laughs> เพิ่นเย็น
แล้วแต่อารมณ์
ใครอยู่มื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงเท้ามานำเนาะเจ๊เนาะ
มื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงเท้า ค่ะ แล้วแต่
คือบ่ใส่เจ๊ มันจังสิ
ถอดออกแล้วล้างถ้วยหมดตะเลย
มันจังสิเย็นไปหมดตัวเจ๊
สิบ่ได้คั้นเอาเจ๊ บ่มันฮ้อน ขำๆ ค่ะ
เว้า นั่นเจ๊เนาะค่ะผู้ชม หยอกเจ๊ไปนำแน่ พูดนะ
อ้าว ท่านผู้ชมนะครับผม จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งวด 72 นี่เข้าตรงๆ นะครับ มาตัวเด่นเพิ่นเลยนะครับ เป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ จากนครพนม พี่น้องเพิ่นก็ส่งให้เจ๊ลอตเตอรี่คือเก่านะครับ เลขเด่นเลขวิ่งที่เพิ่นให้ต่องวดก็คือ 7 กับ 9 นะครับ เพิ่นก็ยังเน้นหลัก 7 กับหลัก 9 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าบ่มักชุดที่เพิ่นจับให้หามาใส่นะครับ หลัก 7 70 71 75 นะครับ หลัก 9 90 95 97 นะครับ เน้นสองหลักนี่พี่น้องนะครับ คือ 7 กับ 9 นะครับ เพิ่นเน้น เพิ่นเด่นให้คือ 7 กับ 9 นะครับ เพราะว่าถ้าทางจากนครพนมนะครับ ผู้ที่เพิ่นส่งมาให้ถ้าหลัก 7 เพิ่นก็ 70 ถึง 79 ถ้าหลัก 9 เพิ่นก็ 90 ถึง 99 พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเจาะตัวเน้นมาให้นะครับ เพิ่นเจาะตัวเน้นมาให้ หลัก 7 ก็คือ 70 71 75 นะครับ วงกลมที่ 71 หลัก 0 90 95 97 วงกลมที่ 97 นะครับ อีกหนึ่งชุดที่รอ 0 พี่น้อง แต่ว่าเจ๊เพิ่นว่าถูกใจคัก ตรงใจคัก <laughs> 30 50 60 นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่ามักชุดนี้เลยพี่น้องเด้อ มัก 790 แต่ว่าหลัก 0 นี่เพิ่นเน้น 50 แม่นบ่เจ๊
ค่ะ
50 เอ้า 50 ก็ถืก ก็ตรงนี่พี่น้อง ตรงชุดที่บ่าวเฒ่าหา
ค่ะ
นะครับ สามตัวนะครับ 790
ค่ะ
นะครับ เพิ่นก็จับชุดเด่นเพิ่นนี่ละให้พี่น้อง
แม่น
90 ก็อยู่ในชุดเด่นเพิ่นอยู่เด้ ชุดหลัก 9
แม่นค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่แม่น ถ้าเน้นคักๆคือ 97
แม่น
แต่ว่าหลัก 9 นี่ก็เด่นเด้อพี่น้องเด้อ หลัก 7 นี่ก็เด่น อันนี้เพิ่นจับตัวเด่นตัวเน้นมาให้ คือหลัก 7 70 71 75
แม่นจ้ะ
หลัก 9 90 95 97 นี่คือตัวเด่นนะครับ หลัก 7 กับหลัก 9 แต่ว่าเอฟซีผู้เพิ่นอยากได้หน่อยคู่ก็คือ 7 คือ 71 หลัก 9 คือ 97 หลัก 0 เป็นตัวรองนะครับ 30 50 60 วงกลมที่
ใช่ค่ะ
50 ชุด 3 ตัวหางเดียว 790 นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ จากนครพนมนะครับผม โอ้ หลัก 0 ยังว่าตรงใจ
<laughs>
แฟชั่นฮ้อนนำเจ๊แล้วพี่น้องเนาะ เสื้อแขนยาวไหม
แม่หมูว่าเจ้าว่าฮ้อนบ่เจ๊ ว่าจะฮ้อน
เอา ธรรมดาแล้วจะครบเซ็ตแล้วจะมีหมวกพร้อมเด้
มีหมวก
แต่ว่าเพิ่นบ่ใส่มา เพิ่นก็จะฮ้อนอบอ้าวเด้เจ๊เด้อ
<laughs>
หน้าฮ้อน บ่แม่นว่านั่งๆอยู่เจ๊เป็นหยังคือวูบ เพิ่นจะว่า อากาศมันร้อนเลยไหมพี่น้อง
ฮ้อนค่ะ
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อนแล้วนะครับ เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว
ค่ะ
ฮ้อนนี่ฮ้อนคักที่ได้บ้านเฮา
โอ้ย กันฮ้อนฮ้อนคักค่ะ
นึกว่าเจ๊อบผิวซะดอก
บ่อย ตอนนี้ก็แหล่อยู่ แต่ว่าอย่าซูมใกล้หลายมันแหล่ซะดอก
บ่แหล่ เจ๊สดใสอยู่เดี๋ยวนี้ เอฟซีของเราเจ๊สดใสนะครับท่านผู้ชม เอา ขอบคุณจากนครพนมด้วยพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่
เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ เป็นแนวทางค่ะ
งวดเข้าก็คืองวด 72 ตรงๆ นะ
ค่ะ
งวดเข้าก็มี
ค่ะ
งวดบ่เข้าก็มีแต่ว่าเด่นเพิ่นก็เดินดีพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ให้เพิ่นก็ให้มาคือเก่า เอฟซีเพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่ากับเจ๊ลอตเตอรี่ลงโลด
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมลงให้ได้เบิ่งได้เห็นนะครับ แต่ว่างวดนี้ถืกใจเจ๊
ถืกใจ
ถืกใจพี่น้องเจ๊จนมัก มักคักๆ ตัวใดเลยเจ๊
อ้าว เจ๊ก็มัก 50 ล่ะเนาะ
50
ส่วนตัวแหม
นึกว่า
เพิ่นแม่นมักก็ใส่เจ๊สิฮ้องเลย รถมาเจ๊สิฮ้อง
ฮ้อง เจ๊ฮ้องในห้องเลยบ่
ว้าย เขาก็เหลียวเบิ่งเลย ตอนโตจอนั่นล่ะบ่าว
เออ ถึงโตจอเขาเจ้ามา
โตจอเขาละเหลียวเบิ่งว่าเจ๊ไปไสมานู่นนี่ล่ะเจ๊ก็
ถึงโตจอ ตัวใดก็ โตจอตัวใดก็
50 เจ๊
เออ ถืกใจคัก
ว่ามันยังอยากมัก 90 อยู่แหม
บ่ งวดนี้เปลี่ยน
งวดนี้เปลี่ยนบ่
มัก 50 โอ้
แต่ว่าฮ้องเขาเหลียวเบิ่งว่าซั่น
ครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
นะครับ ให้โชคให้หมานนะพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีครับ
โชคๆ หมานๆ เด้อค่ะ แม่หมูบ่าวเฒ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ